โอเคครับคนดูหลังจากที่ห่างหายกันไปตั้งสองวันนะครับคนดูพี่ก็ได้กลับมาแล้วนะครับเพราะว่าพี่ขี้เกียจนะครับนั่นแหละฝากกดไลค์คลิปนี้ถึงสามร้อยไลค์หน่อยละกันอ่ะร้อยไลค์ก็ได้แต่ถ้าถึงสามร้อยไลค์เนี่ยพี่จะดีใจมากๆเลยเพราะฉะนั้นก็ช่วยๆกันกดด้วยละกันนะครับผมหนึ่งไลค์เท่ากับหนึ่งกำลังใจเลยนะเว้ยกด sub ด้วยยิ่งดีกดแชร์กดทุกอย่างยกเว้น dislike นะครับคนดูโอเคก็คลิปในวันนี้นะครับผมผมก็เนี่ยเปิดให้ดูเลยตามนี้เลยเซตที่พี่จะมาเล่นในวันนี้นั่นก็คือหมัดแวมไพร์นะทุกคนกับดาบ fox lamp อ่ะมันมันคือดาบอะไรอ่ะผมผมควรจะเรียกมันว่าอะไรอ่ะตะเกียงเหรอหรืออะไรอ่ะผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะแต่ถ้าชื่อภาษาอังกฤษมันชื่อว่า fox lamp นะทุกคนตามนั้นแหละนะทุกคนพี่ก็จะมาเล่น combo นี้นะครับส่วนผลนี้ก็ผลมืดเหมือนเดิมนะทุกคนเพราะว่าเล่นผลอื่นกูดูทรงแล้วไม่น่ารอดนะซึ่งพี่รู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ย blox fruits เนี่ยจะเริ่มกลับมา ping นะทั้งโลกสองเลยนะโลกสามนี่ไม่ต้องพูดถึงครับมัน ping อยู่แล้วนะทุกคนเพราะฉะนั้นก็ฝากไปซื้อไก่ตันร้านพี่ด้วยนั่นแหละตามนั้นเลยโอเคครับคนดูตอนนี้พี่อยู่ในหน้าเว็บของ PerKunGz นะก็ลิงก์เว็บอยู่ใต้ล่างคลิปเลยพี่ปักหมุดไว้แล้วนะครับคนดูก็มีขายหกหมัดดาบคู่โมจิตื่นไก่ตันพี่มีหมดทุกอย่างนะครับนี่ครับกล่องสุ่มหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็มีนะครับทุกคนแล้วก็ไก่ตันพอวีสี่ขั้นสิบก็มีนะครับรหัสไก่ตันเจ็ดหมัดสมอดาบคู่การันตี วี สี่ tier สิบพี่ก็มีใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยพี่ปักหมุดไว้แล้วนะครับคนดูโอเคครับคนดูเหมือนจะมีคนยิงเรียกผมนะโอเคโอเคมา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 อยากสู้เหรอโอเคผมโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นดิโอ้ยโอ้ยอุ้ยเดี๋ยวดิโอ้โหไม่ได้ทันได้ตั้งตรงตั้งตัวเลยนี่นะคือดาบที่ผมเล่นนะ fox lamp เฮ้ยมันรีบโอ้ยลุมหมอ ฮ่าเพิ่งกลับมาเล่นก็เจอประจำเจอประจำโอ้โหเอาเข้าไป ได้ กูแรกทำไมมันแลกอย่างนี้อะทุกคน เพราะมันลุมผมโอ้ ดูดเลือดแม่งเลยมึงเอาเลือดมึงมาเออ นี่ไงนี่ไงมาดิต่อให้ลุมเลย ต่อให้ลุมเลยอืม เอฟ ซี สอนคอมโบกูมาเยอะบอกเลยไม่มีทางพลาด แช่อุ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะเฮ้ยอ่ะฮะ โอเค โคตรปิงอ่ะเห็นไหมทุกคนผมบอกแล้ว ไม่น่าจะเป็นที่เน็ตผมนะ โดนมึงโดนกูเรียบร้อยครับหนึ่งคิวลุมพี่ยังแพ้เฮ้ยเว้งไหวปะวะโอ้แล้วมันแหลกอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดนี่เปิดเปิดให้ดูเลยเห็นไหมปิงร้อยหกสิบเก้าร้อยสี่สิบผมบอกแล้วเนี่ยน่ะโลกสองนะ มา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  โอเคโอเคสวยสวยสวยไอสัตว์เอ้ยไม่โอ้มันเยอะเกินมันเยอะเกิน เปิดแช่แช่ โอ้โหโอ้โห โอ้โหวาร์ปออกเลยเอาจริงผมควรจะเล่นผลสายฟ้าเอ้ยทำไมผลจิ้งจอกมันเต็มไปหมดเลยคืออะไรอ่ะ โอ้โห อ่ะฮะ นั่นแหละ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหอ้าวผมเสียค่าหัวไหมเนี่ยทำไมผมตายแล้วมันไม่ขึ้นมาเสียค่าหัววะไม่ไหวแล้วกูเพิ่งกลับมาเล่นได้เนี่ยมึงลุมกูเลยเหรอโอ้โห อะไรจะแค้นกันขนาดนั้นวะ เฮ้ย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 โอ้โหลุมจริง ดีที่เป็นผลสายฟ้าครับแล้วจิ้งจอกเต็มไปหมดเลยครับคนดูมันเอามาจากไหนกันวะเนี่ยเดี๋ยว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 กูไม่ใช่กูไม่ใช่เจนพี่ผมผมไม่เคยทำอะไรให้พวกพี่เลยเนี่ยงงมากเลยอ่ะพวกพี่เป็นอะไรกันโอ้โหสามตัวไอ้เหี้ยงงจริงดิจิ้งจอกสามตัวกูจะสู้ยังไงอ่ะใช้วิชาลอดช่องครับนี่ครับลอดช่องเออมังกรนี่อือหือแม่งไอสัตว์กูอยู่ในโอ้โห กูย้ายเซิร์ฟก็ได้ดูดูมันบ่นอะไรของมันอ่ะเหมือนมึงภูมิใจมากอ่ะเจอประจำเลยผมย้ายเซิร์ฟดีกว่านะ
พี่พี่ผมอยากได้ยูโรจังเลย
อยากได้โยรู้กันเหรอต้องนี่เลยมารู้ช็อปร้านบริการกดผลและ game pass rate เจ็ดเท่านั้นยังไม่พอยังมีรหัสไก่ตันอีกมากมายนะครับถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับโอเคครับคนดูตอนนี้พี่ได้ย้ายเซิร์ฟมาแล้วนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีคนสู้ไหมเพราะว่าพี่เห็น สิบเอ็ด เอ็ม นะครับคนดูเนี่ย สิบเอ็ด เอ็ม กับ สามจุดเก้า แต่ว่าโอ้มันบวกกันอยู่นู่นเราต้องแจมอันนี้ผมเล่นเป็นผลสายฟ้านะทุกคน มา สวยสวยเออเออนั่นแหละนั่นแหละโอ้ยมันโดนมันไม่โดนนี่หว่า มันโดนบ้าอะไรล่ะนี่ไงโอ้โหแล้วมันหนีโคตรไกลอ่ะ โอ้ยผลประตูโดนครับโดนเอาติดโอ้โหต้นไม้ นี่แน่ อยู่ไหน มันอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่เฮีย นี่ไงเอา นี่ไงโดนกูโดนกู อย่าอย่าหนี ขอร้องละไอ้ขอร้องละไอ้ เอ้ยโอ้โหผลบากี้ชิบหายแล้วดาบกูใช้ไม่เข้า <laughs> นี่ไงมึงอย่าเล่นกวนตีนเข้าใจไหมคนดูมันไม่สมควรเล่นอ่ะผลบากงบากี้อะไรเนี้ยมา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 ให้หมดมา เฮ้ย warp อีกแล้วโอ้โหแล้ว ping ด้วยนะ นั่น อืม warp โอ้โห warp เข้าล็อกด้วยนะเอาโดนโดนนี่ไง ตาย ตายสวยครับผมโอ้ได้พอดีแปลงร่างครับผมออกมาก็แปลงร่าง นั่น แล้วเผลอเปิดฮาคิสุดยอดอ้าวพี่แม่งโดนทุกดอกเลยตอนนี้ไม่น่ารอดแล้ว ยังรอดอยู่นี่หว่า อือหือเน้นๆตาย เฮ้ยโอ้โหเกือบโดนลัด ได้อยู่นะทุกคนคอมโบนี้มึงเอาก้อนขี้ปรมาณูไปกิน เกือบตาย โอ้ยโอ้ยดาบนี้มานี่มันไม่สมควรเล่นมันใช่ที่เล่นไหมเรียบร้อยครับอุ้ยโคตรแรงนะทุกคนทำไมคนไม่เล่นกันวะ เฮ้ยนี่มันคอมโบอมตะชัดๆโอ้ยมันมารัวๆเลยว่ะ เออเออเออฮะฮะ เออฮะฮะโปโป โปทุกคนดูมัน warp ตามผมใช่ไหมดูดิดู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 มึงสู้ไม่ได้มึงต้องเปิดโปรมาสู้กับกูเลยเหรอฮะนี่ไงโปรสมัยนี้มันโง่นี่กูรู้ไอ้เหี้ย warp หนีไปไหนวะ โอ้โหเสียดายว่ะ อุตส่าห์คลิปนี้พี่พี่จะได้เฉิดฉายแล้วแม่งเอ้ยอุตส่าห์จะได้แบบ PerKunGz ฉายานักฆ่าโปรอะไรเงี้ยเฮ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 ้ย มีคนเปิด มีคนเปิดครับ อ้าว โอ้ยไม่โดนนี่เหี้ยผมมาก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ได้เล่นแค่สองวันไม่ได้เล่นแค่สองวันทำไม ฮะโดนไหม มาจับจับไม่โดนเหรอไม่โดนนี่หว่า โดนครับ นี่ไงจ่อไปดิโอ้โหไฟอัดหน้านึกว่าเป็นดาบีนะทุกคนดาบีในเรื่องมาฮีโร่อะ รู้จักเปล่า เอ้า แม่งเอ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาฮะฮะเองเองเป็นใคร โอ้ยอย่าลาดอย่าลาด เอ้าผมวิ่งเข้าไปรับหน้าแทนมันเฉยเลย โอ้โหโอ้โห มันหนีแล้วนั่น โอ้มันหนีแล้วโดนกู เอ้ยโดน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 ขัดได้อยู่ครับสวย โอ้ยโอ้โห อีกแค่ไม่กี่นัดเอง เอาอะไรเนี่ยโอ้ โอ้ กูสู้อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็มาอะไรวะโดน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 เออ เออนั่นแหละดูเลือดมานี่เล่นกวนส้นตีนตายเฮ้ยโอ้โห เพื่ออะไรอ่ะมันมันลุมผมอ่ะเนี่ย ไอ้เหี้ยกูอย่างชอบอ่ะ โอ้โหไอ้เหี้ย ลุมกูเหรอวะไอ้ส้นตีนแม่งมานี่ดิกูจะฆ่าได้อยู่แล้วมึงอีกแล้วเหรอ โหแล้วมันเป็นอะไรกันวะ โอ้กูเบื่อว่ะเย็ดแม่ แล้วมึงอะไร มึงอะไรนักหนาฮะ ตาย ตายเออนั่นแหละได้สักทีคิวเนี่ย ขึ้นก่อนเลยครับ โอ้ คลิปนี้กูตายอย่างเยอะ ขอไอ้เผาปูนนี่โอ้ยกูแตก โอ้โหไอ้เหี้ยกูโดนไอ้เหี้ยที่สามทับสามเลยนี่ไงมึงต้องเอากูละ นี่ ตาย สวยครับผมนั่นแหละสิ่งสิ่งที่พี่ควรจะได้นะทุกคนมานี่มานี่มานี่เออ เป็นอะไรมันเป็นอะไรคือมันเป็นอะไรหรอฮะ โอ้ โห โอ้โหโอ้โห มึงเอาสุดเลยเนาะเอาสุดเลย นั่นแหละนั่นแหละสวย นี่ไงเอาดูดไม่โดน โดนครับผม โอ้โหโอ้โห นี่ไงเอาสุดใช่ป่ะเอาสุดใช่ไหม โอ้เอ้ยมันจะตายมันจะตาย เรียบร้อยโอ้โหแม่งเอ้ยมันได้ค่าหัวผมไปแล้วอะเสียดายมากเลยมึงใช่ไหมมึงใช่ไหม มึงใช่ไหม อย่าขอก่อนไม่ได้เหรอเว้ยมึงเป็นอะไรกันวะ โอเค เต็มเต็ม ถอยก่อนแล้วกันครับ โดน โอ้โห พาเลยครับพาเลย โดนโดนใครก็ไม่รู้อะแต่เอาไปก่อนนะ เออดูเลือดดูเลือด โอ้โหโอ้เขาตื่นสวยครับ โอ้อดคิวเลยอะ แล้วมีแต่คนถึกๆนะนี่ไง โดน โดนบ้างแหละสวยตายไหมตายครับผมโอ้เริ่มไม่ได้ค่าหัวแล้วทุกคนเพราะว่าผมโดนมันฆ่าไปเยอะไง โอเคครับ สวยโอ้โหผลสายฟ้าโคตรแบกผมพูดเลยเดี๋ยวไอ้นี่แกวเหรอ มึงอีกแกวเหรอ ฮะ ไอโมจินี่คือผมต้องสั่งสอนมันหน่อยแล้วคือมันทำให้ผมเสียหน้าเยอะมาก เชี่ย เชี่ย นั่นแหละ นั่นแหละ อะไรครับเนี่ย โอ้ยเฮ้ยมาจากไหนเนี่ย โอ้โหรถรถเยอะเหมือนกันนะ เออ อืมขอหน่อยเถอะมันหลายรอบแล้วไอ้นี่ ไอ้นี่หลายรอบเนี่ยโอ้โห มันเป็นอะไร โดนครับตายเออนั่นแหละสมควรสวยครับ สวย ตาย โอ้โห ขัดกันโคตรเก่งอ่ะเอาเรียบร้อยได้คิวอย่างน้อยก็ได้คิวครับภูมิใจละ มานี่มานี่นี่ไง เน้นเออได้คิวก่อนที่มันจะมาฆ่าผมดีมากหลังๆหลังๆนี่พี่เริ่มมาละ โหนัวเกินเอาได้คิวแล้วเริ่มมาละ เออเออเออโอ้โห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  มันเอาสุด มันลุมผมมะเนี่ย มันก็มาดิ โดนไอสัตว์สมควรสมควรนั่นแหละ สิ่งที่ควรจะโดนนะก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับคนดูคลิปนี้พี่ขอสามร้อยไลค์นะแล้วก็อย่าลืมไปซื้อไก่ตามร้านพี่ด้วยนะครับคนดูเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้พี่ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บมา
อยากให้เธอ you are my First day เธอเป็นที่หนึ่งอยู่ my first place ไม่รู้จำได้ไหมตอนเรา first date ขอเธอเป็นของขวัญ on my birthday เธอจะรู้ไหมว่ามัน hurt แต่สิ่งที่ฉันทำมันไม่ work เธอแค่พูดมา say some word Look at my car I got her.